ครับเรือเข้าจับทุ่นเรียบร้อยแล้ว ออก ออก มาแล้ว
ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับร่องน้ำแดงขุนกังนาวาเจอกับใครเจอกับเอราวัณแปดสิบแปดกาฬสินธุ์เจอกับนครพนมในเที่ยวนี้ต้องมาดูบอกว่าใครจะสะสมคะแนนเข้าไปสู่รอบที่สองได้หรือไม่อย่างไรดูด้วยสายตาบอกว่าเอราวัณแปดสิบแปดกำลังจะหนีจะหนีแล้วปลอดภัยจะหนีได้ไหมเอราวัณเอราวัณจะหนีไปจะหนีไปไหนหนีได้หรือไม่ได้ขุนกังนาวาเริ่มจะแรงเริ่มจะแรงจะแสงขึ้นมาเอราวัณได้เปรียบอยู่เอราวัณได้เปรียบอยู่ขุนกังนาวาเริ่มจะแรงจะแสงแล้วโว้ย
ไหว ขุนกังนาวาออกแรงจะตายได้หรือไม่จะตายเป็นไปหรือคนไรเงี้ยแรงขุนกังจะตายขุนกังจะตายว่าไงเอราวัณแปดแปดเอราวัณแปดแปด
ขุนกัง ขุนกัง
เอราวัณ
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 ขุนกัง และแล้วขุนกัง ก็บอกว่าไม่ไหวไม่ไหวปล่อยให้เอราวัณแปดสิบแปดไหลเข้าเส้นชัย ครับผลออกมาอย่างเป็นทางการครับเรือที่ชนะเที่ยวนี้ได้แก่เรือเอราวัณแปดสิบแปดครับ ร่องน้ำน้ำเงิน